เขาบอกว่าแป๊บอะแต่กูกดไปละ อันยอง เครียดอยู่ มีตัวข้างหลังหนึ่งตัว วันนี้มึงรับบทเป็นคนใช้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ คนใช้ที่เดินตามอย่างเดียว
คนใช้แมว
<laughs> คนใช้ที่เดินตามอย่างเดียว
คนใช้แมว จะไปซีคอน ศรีนครินทร์ ครับ แต่วันเสาร์รถติด เธอบอกซิเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไร
เราจะไปประกวดแมวงาน ICU
งานนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะ ผมไม่ได้เข้าICUนะ แล้วมันมีอะไรอ่ะ มีประกวดแมวแล้วมีอะไรอีก มันน่าจะมีแมวอดอปป่ะวะ
ก็น่าจะมีนะ
แล้วก็ขายของแมว
ใช่
ซึ่งเราจะพาโคจิไป นะโคจิอยู่ข้างหลังเพื่อนรับไปถ่ายโคจิสิ ถ่ายหน้าเจ้าแมวส้มตัวนั้น ที่มันอยู่ข้างในเนี่ย
กดไว้อยู่แล้วใช่ปะ
กดอยู่ต้องกดเลย นะโคจิมันอยู่ข้างหลังนะเพราะลงโมอ่ะมันมืดตึ๊บ
อ่ามันมืด
สว่างแล้ว ได้แค่นี้แหละรถมันมืด
โอเค เหงาหงอย
ก็ กำลังไปนะครับคือเราจะไปให้ทัน จริงๆมันลงทะเบียนกี่โมงนะเธอ 11 โมงถึงเที่ยงครึ่งก็ ออกจากบ้านตอน 10 โมงนิดๆรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่ได้ขึ้นด่วนด้วย ทำแย่ หาข้อมูล
เปล่า
วันนี้คุณแม่
ก็ซื้อของ
เต็มแต่งเต็มมาก
<laughs>
เราถึงขนาดใส่ขายาว นะส่วนในตัวข้างหลังก็เป็นคนใช้ตามที่บอกเมื่อกี้มันใส่ขาสั้นมากระเป๋ามันไม่เข้ากับมันด้วยแท้ หน้ามันขาวยังวะ มันหน้ากูดำยังวะ หลอกปะเนี่ย
ไม่ได้หลอก <laughs> ข่าวอยู่แล้ว <laughs>
อะไรวะเนี่ย
อืม
เรายังเหลือลูกแมวอีกหนึ่งตัวนะพอดีเราไม่ได้อัปเดตนะ เรายังเหลือน้องแมวสี blue tabby ใช่ไหม
ใช่สีบลูแทบบี้
สี blue tabby เดี๋ยวรูปขึ้นให้ดูนะ
หูตั้งขนยาว
หูตั้งขนยาวนะครับเป็น
นี่
limited นะเพราะว่าขนยาวมันมีหลุดมาตัวเดียวแค่น้องตัวนี้ เนาะซึ่งน้องตัวนี้นี่ด้วยความที่ ตอนนี้ขาน้องเจ็บนะครับไม่ใช่ตอนนี้สิแต่น้องเจ็บมาสักพักแล้วแล้วก็เราก็ หาหมอ ดีขึ้นจนดีขึ้น เกิน 80% ละนะก็คิดว่าน่าจะปล่อยภายในได้ในเดือนหน้า ใครสนใจก็ ทักไปแล้วกันนะไอเนี่ย ทักไปเองแล้วกันนะ เราไม่มีสิทธิ์เรื่องนี้ หรือข้างหลังอยากเอาเห็นบอกว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงใหม่
ไม่ ไม่เลี้ยงแล้ว
เห็นบอกว่าชอบไหมอ่ะพี่เข้มอ่ะ
เราจะไม่เลี้ยงอะไรแล้ว
เองชอบพี่เข้มไม่ใช่เหรอเราจำได้นะเองบอกว่าเองชอบพี่เข้มมากๆฮะเองไม่เอาไปเลี้ยงซะหน่อยล่ะ
ใช่ จะไม่เลี้ยง จะไม่เลี้ยงแล้ว
อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยไปงานแมวใช่ไหมแล้วนางก็จะซื้อของแมวเว้ย
ดูมัน แล้วนางก็จะมาอุ้มพี่เข้มไปสวย วันนี้กูจะบิวแม่งให้มันเลยฮะ ยิ่งกว่าซื้อคอร์สในคลินิกไอ้เหี้ยกูจะเป็นเซลล์ขายให้สนุกมาก แม่งเลย กูจะแปลงร่างเป็นเซลล์ เดี๋ยวไป เจอกันที่นู่นอีกที
ก็ถ้าสนใจพี่เข้มก็ติดต่อมาได้นะคะ
ให้ติดต่อทางไหน LINE หรือ IG ดี
ไลน์หรือ IG หรือ Facebook ก็ได้
เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่าง
ใช่น้องมีใบเพชร SCFC 71นะคะ
CSC 71ใครไม่รู้ก็ ไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเนาะ
อืม
ไม่เอาจริงเหรอเพื่อน น่ารักนะมึงชอบไหมเหรอ
เราจะไม่เลี้ยงอะไรแล้ว
เลี้ยงผู้ชายอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ใช่
ไม่มีด้วยตอนนี้
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนตอน
ใครสนใจก็ทักไปนะครับเป็นตัวข้างหลังนะ
ยังว่างอยู่นะคนข้างหลัง
ยังว่างอยู่นะยังว่างอยู่นะ
แมวก็ยังว่างอยู่นะ
สรุปขายอะไร
ขายทั้งคนขายทั้งแมวข้างหลังว่างอยู่นะครับว่างมากด้วยแห้งมากเลย ไปละแม่งเจอที่นู่น รถพุ่งมา ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ย้อนเสียง
แต่โคจิเนาะ
ถึงแล้วกางเต็นท์ให้โคแล้ว โคไหม โคจี แต่พอดีว่าเต็นท์มันใหญ่กว่าโต๊ะไปนิดนึง แล้วมันก็มาแอบอยู่รูนี้
2 hours later.
ตอนนี้กี่โมงละ บ่ายโมงรอเนาะ เขาก็ยังไม่ได้เรียกนะครับก็โคจิเครียดมาก
อืม
เครียดจนหลับไปแล้วกำลังไป ก็คือแมวสวยๆเยอะเลยเนาะ
อืม
นะครับก็ได้นิดมาถุงนึง ครับมีคนมาให้ครับ ตอนนี้ก็กำลังประเคนประคบประหงมคุณชายโคจิอยู่ ใช่ไหมเธอ
ใช่
<laughs> นะ ระหว่างที่รอ ซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าแต่น่าจะใกล้เริ่มแล้วเนาะ เพราะว่าคนก็เยอะแล้วอะเริ่มมีเรียก วิติตไป เทสสีละ
อืม
นะครับ แต่ตอนนี้เราก็รอต่อไปเดี๋ยวรอดูคุณชายประกวด
โคตรดี
นะคะ It's a strike, of course. Very nice head, excellent back, long, both very well balanced body. My congratulations today is my first best
2 hours later.
ก็แข่งเสร็จแล้วนะครับวันนี้น้องพอดีผมมากินข้าวกับแฟนกับเพื่อนเนาะ ก็น้องกำลังเครียดอยู่เพราะน้องอยากกลับบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุยกันต่อเนาะก็วันนี้เราได้ ริบบอนเป็นอันดับ4นะครับของ HSP เนาะก็คือHousehold อะไรวะ เพชร นะครับก็คือแมวเห็นเลี้ยงในบ้านนั่นแหละนะครับก็พวกแมวเลี้ยงในบ้านแล้วต้องมีใบเพชรเนาะนะครับซึ่งน้องแข่งกับพวกขนยาวด้วยกับ British ขนยาวกับ Ragdoll นะครับกับ Brit กับ Scottish เหมือนกันแต่เป็น Scottish ที่เป็นขนยาวซะส่วนมากเนาะนะครับเราแข่งกันด้วยนะครับน้องก็ได้อันดับ4มาแล้วก็ได้อันดับ1ของ สายด้วยนะครับมีได้อันดับ1ของสายมาด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกัน นะ ว่าจะได้ลิงอะไรต่อเนาะเดี๋ยววันนี้เรา พอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพาน้องกลับบ้าน นะครับ ไปบายหน่อยเร็ว เราจะลาวันนี้กันละ หิวข้าว
ไม่ไม่แล้วนะ
หิวข้าวป่ะ โก้
The next day.
อันยองวันที่2นะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ใช่
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์
ที่เท่าไหร่ 28 28นะครับ
ที่8
เอ้ยลืมบอกทุกคนเลยเมื่อวานเป็นวันเกิดนางนะ เมื่อวานเป็นวันเกิดนาง เมื่อวานเป็นวันเกิดนางนะ Happy Birthday
อืม
ไปแล้วแต่ไม่ได้กินอะไรเพราะว่าแม่งวันเลย 5 โมง <laughs> แล้วกูอยากเอาจีกลับบ้านมากสงสารมันนะเราก็เลยกินง่ายๆแล้วก็รีบกลับบ้านนะครับติดเพื่อนไปก่อนไว้วันหลัง
ใช่ ใช่
เนาะก็ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับวันนี้เรามาเร็วกว่าเมื่อวานซึ่งเมื่อวานเรา ออก 9:30 ใช่ป่ะ
ใช่ก็ 9:30 ไม่มีที่จอดจ้า
เออ แล้วเรามัน ไม่ค่อยมีที่จอดจ้า คือเหมือนทุกคนก็อยากมาเร็วแหละ
แล้วก็อยากจอดที่ดีๆเนาะ
อยากมาได้ที่จอด จอดที่มันใกล้ประตูที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเควันนี้เราออกแม่ง
อืม
9 โมงตรง
ตอนนี้9:17
17 นาทีละ
จะถึงแล้ว
น่าจะใกล้จะถึงแล้วอีกไม่เกิน20 นาทีถึงแล้วนะครับก็
ใช่
เมื่อวาน2ริบบอน2ริบบอน
แด
ภูมิใจละ ของริบบอนนะ ของริบบอนภูมิใจละก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันต่อ นะ
คือได้สองริบบอนเรารู้สึก ดีใจนะเพราะว่า
ริบบอนเดียวกูก็ดีใจแล้ว
<laughs> แมวเราอ่ะเป็นแมวจริงๆอ่ะเป็นแมวบ้านใช่ไหมแล้วไม่ได้มีใบแบบ WCF หรือว่า CFA อะไรอย่างเงี้ยแบบที่แบบของใบเพชรนอกอ่ะเออ
ARC อะไรสักอย่างจำไม่ได้
ARC อะไรอย่างเงี้ยไม่มี เราเป็นแบบจดแบบ
เราจดเค
SCFC แบบดีจิตน้องไปแล้วก็น้องก็เหมือนกับ นั่นแหละ <laughs>
คือดูหน้านางไปก่อนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือเท่าที่ผมคุยกับผู้จัดงานเนาะเท่าที่ผมคุยกับผู้จัดงานก็คือ ของผม ของเรานะโคจิกับน้อง AY ตัวสี อะไร silver ใช่ป่ะ AY คือ silver ป่ะ หรือ lilac วะ ไม่รู้เอาขึ้นรูปไปดู
ไลแลกเดี๋ยวนะไลแลกคือCY ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ AY ตัว AY ข้างหลังเราอะ
อ๋อ AY เป็น
Silver
ไม่ใช่
NS Silver ไม่นะ
AY เป็น Blue
ไม่รู้ในรูป
Blue Golden
ในรูป AY ตัวนั้น ไม่ใช่ AY ด้วยสิ ไม่รู้อะสีอะไรไม่รู้อะสีขาวๆอะนั่นแหละตัวเนี้ย
NS สีขาว Silver Black เป็น
เอ
NS
อตัวนั้นอะคือของเราสองคนเนี่ยคือ ไม่มีใบนะครับไม่มีใบที่เป็น WCF หรือว่า ARC CFA หรืออะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยน่าจะเป็นแค่ SCFC ธรรมดานะครับซึ่งคู่แข่งนะครับคู่แข่งส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากทุกตัวดีกว่า
อืมใช่ทุกตัวเลย
ทุกตัวดีกว่าทุกตัวก็จะเป็น WCF นะครับทุกตัวจะเป็น
ใช่
WCF นะครับก็คือผู้จัดงานอ่ะเขาก็ยังชมว่า ได้รางวัลมา1ริบบอนเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากเพราะว่า ของเราเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงว่า นางชูสองสองเว้ยกูได้สองกูได้สองหมายถึงว่าตอนแรกที่เราได้ริบบอนหนึ่ง เขาก็ดีใจกับเราเขาก็แบบยินดีด้วยเพราะว่าทุกตัวที่มาส่วนมากเป็น WCF เนาะของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนแมวบ้านที่เราเลี้ยงปกติเลยนะครับแต่ด้วยความที่โคจินะตั้งแต่เอามาเลี้ยงใหม่ๆก็คือโครงมันใหญ่
ใช่
ครับโครงสร้างมันดีโครงสร้างมันดี
ใช่แล้วเราก็ เลี้ยงน้องดี
แล้วตอนนางมีลูกให้เราเนี่ย5หนอเนี่ย5เสือเนี่ยคือทุกตัว body ดีหมดเลยนะครับ body ดีมากเท้าใหญ่
อืม โครงใหญ่
กะโหลกใหญ่โครงใหญ่นะครับทุกตัวดีหมดนะหางเนี่ยคือหางไม่เล็กนะหางใหญ่เลยนะครับแต่ไม่ตันนะไม่ใช่หางตันนะ
อืม
หางใหญ่แต่ไม่ตันเด้อนะครับก็คือเราก็เลยอ่ะ พามาแล้วกันนะครับพามาที่นี่ซึ่ง เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากขนาดนั้นแต่ก็ได้มาริบบอนแรกนี่ก็ตกใจละนะครับ
ได้ที่สี่
ได้ที่4จาก10กว่าตัว
จากหลายตัว
10กว่าตัวนะครับซึ่งแล้วเราก็ได้อีกริบบอนหนึ่งตามรูปเนาะริบบอนสีชมพูนะครับอันนั้นเป็นที่1เลย นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันว่า
วันนี้เราจะได้ไหม
คะแนน วันนี้เราจะได้ริบบอนไหมแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีคะแนนรวมด้วยนะครับมีคะแนนรวมของ
ใช่ เราจะได้ช่วยด้วยหรือเปล่า
คะแนนรวมก็คือของ2วันเนาะของตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้นะครับกรรมการเขาก็จะเอาคะแนนมารวมกันที่เขาให้กันไว้อะแสดงว่า
อืม
ทุกอย่างมันก็จะแชร์กันนะครับซึ่งเราก็รอดูก่อนนะครับว่าน้องจะ ได้อะไรหรือเปล่า นะแต่เห็นถ้วยเยอะอยู่นะ น่าจะมีรางวัลแปลกๆอยู่พวกขนพวก body อะไรอย่างงี้ด้วยคิดว่านะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆถ้าได้เราเทียบเราสู้กับพวก British ขนสั้น เราก็สู้ไม่ค่อยไหวหรอกเพราะ British ขนมันแน่นกว่าเราเยอะนะครับแถมงานนี้คือ
อืม ใช่
British ขนยาวมาด้วยนะซึ่ง
อืม
เราก็กูก็เพิ่งเคยเห็นเนาะว่าไอ้เหี้ย British ขนยาวแม่งมีด้วยเหรอวะ
มันมี
ไม่คือคนไทยแม่งคงไม่รู้จักไงเข้าใจปะเราก็รู้จัก British Shorthair อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเจอ British ขนยาวไปวันนี้ช็อกมากฮะ British ขนยาวว่ากูตกใจกับตัวที่บ้านแล้วนะที่แบบเป็น Scottish ขนยาวนี่เจอ British ขนยาวช็อกกว่าเดิม <laughs> นะครับก็เดี๋ยว ไปรอดูที่งานนะ
อืม
เดี๋ยวขอเข้าที่จอดรถก่อน นะวันนี้วันที่2เรามาลุ้นน้องกันดีกว่า ไป
A few moments later.
Grooming นะครับ ก็จีอยู่นี่ ลูกเราอยู่นี่ น้องบูพลอย หันมาหน่อยเร็ว ว่ายังไงอะลูก <laughs> สนใจ <laughs> เอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> เอ้ยเอ้ยสนใจ กี่เดือนแล้วครับ
8ค่ะ
อ๋อ8 เดือน บูพลอยบูพลอยเมื่อวาน ติดอีกแล้ว น้องสาว คุณหนูจูเนียร์ไม่มองเลย ชอบไม่ใช่หรอบูพลอยเอามาดูสิ ไปดูก่อนเร็ว ก่อนที่จะเข้าลิงไปดูก่อนไป ชอบชอบ